หน้าหมู่บ้านสีรุ้ง มีเด็กน้อยสามคน ชื่อต้นกล้า ใบตอง และสายรุ้ง ทั้งสามเป็นเพื่อนสนิทกัน แต่ก็มักจะทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ วันหนึ่ง คุณยายใจดีประจำหมู่บ้าน เล่าเรื่องเล่าโบราณให้เด็กๆฟังว่า การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ให้ผลเป็นความสุข แต่ต้นไม้ต้นนี้จะออกผลได้ก็ต่อเมื่อได้รับน้ำใจและความสามัคคีจากทุกคนในหมู่บ้านเท่านั้น หากหมู่บ้านใดแตกความสามัคคี ต้นไม้จะเหี่ยวเฉา และความสุขก็จะหายไปด้วย ต้นกล้าใบตองและสายรุ้ง ฟังเรื่องเล่าจบก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก วันต่อมาพวกเขาเล่นสร้างบ้านด้วยกัน แต่ก็เริ่มทะเลาะกันอีกครั้ง ฉันอยากให้บ้านมีหลังคาสีฟ้า ต้นกล้าตะโกน ไม่ต้องสีชมพูสิ ถึงจะสวย ใบตองเถียง สีเขียวต่างหากเหมือนบ้านในป่า สายรุ้งเสริม สุดท้ายทั้งสามคนก็โกรธกัน และแยกย้ายกันกลับบ้าน บ้านที่สร้างก็พังไม่เป็นท่า เมื่อกลับถึงบ้าน ต้นกล้ามองไปรอบๆหมู่บ้านที่เคยสดใส กลับดูเงียบเหงาและเศร้าสร้อย เขาคิดถึงเรื่องเล่าของคุณยายใจดี วันรุ่งขึ้น ต้นกล้าตัดสินใจไปหาใบตองและสายรุ้ง ใบตองสายรุ้ง เรามาขอโทษนะ เมื่อวานเราทะเลาะกัน เราทำให้บ้านพัง ต้นกล้าพูดด้วยเสียงสำนึกผิด ใบตองและสายรุ้งมองหน้ากันแล้วยิ้มออกมา ไม่เป็นไรต้นกล้า เราก็ผิดเหมือนกัน เราเอาแต่ใจตัวเอง ใบตองกล่าว ใช่แล้ว เรามาสร้างบ้านใหม่ด้วยกันดีกว่า สายรุ้งพูดอย่างกระตือรือร้น ครั้งนี้พวกเขาตกลงกันว่าจะช่วยกันสร้างบ้าน โดยแบ่งหน้าที่กันทำ ต้นกล้าหาไม้ ใบตองหาใบไม้ และสายรุ้งหาดอกไม้มาประดับตกแต่ง ขณะที่ช่วยกันสร้างบ้าน พวกเขาคุยกันอย่างสนุกสนาน หัวเราะกันอย่างมีความสุข และบ้านก็ค่อยๆ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา สวยงามกว่าเดิมเสียอีก เมื่อบ้านสร้างเสร็จ เด็กๆ มองไปรอบๆ หมู่บ้านอย่างแปลกใจ หมู่บ้านกลับมาสดใส มีชีวิตชีวา ต้นไม้ที่เคยเหี่ยวเฉา กลับมาเขียวชอุ่ม และมีรอยยิ้มบนใบหน้าของทุกคน คุณยายใจดียิ้มให้เด็กๆ อย่างเอ็นดู เห็นไหม ความสามัคคีสร้างโลกที่น่าอยู่ได้จริงๆ คุณยายกล่าว ตั้งแต่นั้นมาต้นกล้าใบตองและสายรุ้งก็ไม่ทะเลาะกันอีกเลย พวกเขาช่วยเหลือกัน แบ่งปันกัน และทำให้หมู่บ้านสีรุ้ง เป็นหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยความสุขตลอดไป